สายด่วนสามตัวรัฐบาลไทยคนละหนึ่งแชร์ค่ะ สายด่วนสามตัวรัฐบาลไทยคนละหนึ่งแชร์ค่ะพี่ขาทุกคนค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์พร้อมกดถูกใจลิงก์ด้านล่างห้องโอเชียน คนละหนึ่งแชร์ก่อนนะคะเพจปิดกั้นนะคะ คนละหนึ่งแชร์ก่อนนะจ๊ะทุกคนค่ะ คนละหนึ่งแชร์ก่อนนะคะคนละหนึ่งแชร์ก่อนนะคะแชร์ถึงสามร้อยแชร์แม่นรินให้แคปสายด่วนเลยค่ะแต่ถ้าใครรีบอยากได้สายด่วนเลขอัดนะคะน้องเนทลิงก์ด้านล่างห้องโอเชียนจ้ะ ลิงก์ด้านล่างห้องโอเชียนนะคะใครยังไม่เข้ารีบเข้าค่ะวันนี้รัฐบาลไทยสามตัวแตกต้องเป็นของบ้านเฮาสามตัวแตกต้องเป็นของบ้านเราสายด่วนแม่นรินเป็นสามตัวนะคะเป็นสามตัวที่ไม่ต้องตัดเล่นสายด่วนแม่นรินเป็นเลขสามตัวที่ไม่ต้องตัดเล่นนะคะทุกคนจ๋ามี เอฟ ซี ขอสายด่วนที่เป็นสามตัวบอกว่าอยากเล่นสามตัวแม่มันได้หลายดีเฮาบ่เอาสายด่วนแบบสองตัวเลยแม่เฮาต้องเอาสายด่วนแบบสามตัวใครอยากได้สายด่วนแบบสามตัวลิงก์ด้านล่างเลยค่ะเข้าไปเลยจ้าทุกคนค่ะเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและบอกว่ามาจากไลฟ์สดแม่นรินนะคะสวัสดีห้าร้อยคนค่ะรัฐบาลไทยวันนี้โค้งสุดท้ายงวดที่หกของแม่นรินงวดนี้งวดที่หกของแม่นรินจะเฮงจะปังไหมรอดูนะคะจะเฮงจะปังไหมรอดูนะคะเฮ้าต้องแตกเฮ้าต้องฟาดทุกคนจ๋า เฮ้าต้องแตกเฮ้าต้องฟาดเด้อสามตัวลิงก์ด้านล่างนะคะสามตัวลิงก์ด้านล่างเข้าไปกันเลยสวัสดีเฮียยงค่ะรัฐบาลไทยวันนี้นะคะใครอยากตามแนวทางแม่นรินสายด่วนลิงก์ด้านล่างไปกันเลยนะคะงวดที่หกต้องเป็นของเฮาตัวพี่น้อง งวดที่หกสิเป็นของบ้านอื่นบ่ได้ต้องเป็นของบ้านเฮา งวดที่หกจุกๆต้องเป็นของบ้านเรานะคะเพื่อนกำลังมาแล้วนะคะ ห้องฟรีห้อง วี ไอ พี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทุกคนรีบเข้านะคะเจ็ดร้อยสิบห้าคนสวัสดีค่ะตอนนี้เพื่อนกำลังจะมา รีบแชร์ยิ่งแชร์ยิ่งรวยยิ่งแชร์ยิ่งเป็นเศรษฐียิ่งแชร์ยิ่งเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีให้ตัวเองมือว่าเหนียราวพัฒนานะคะแตกบนแตกล่างแตกสามตัวรูดสี่รูดห้าเจาะห้าสี่ฟาดสี่เก้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าสามตัวรัฐบาลลาว รัฐบาลไทยเฮาสิแตกแบบนี้ล่ะทุกคนรัฐบาลไทยเฮาสิแตกแบบนี้ล่ะทุกคนจ๋าอ่าลองเช็คแชร์ช่วยแม่นรินก่อน ขออนุญาตเช็คแชร์ก่อนว่าเช็คแชร์ให้กันถึงไหนแล้ว อ่า แชร์ยังน้อยอยู่ค่ะ แชร์ยังไม่ถึงร้อยเลยค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ด่วนๆจ้ะ ขอคนละหนึ่งแชร์ด่วนๆจ้ะพี่จ๋าทุกคนค่ะ คนละหนึ่งแชร์ด่วนๆฟาดๆเลยตอนนี้นะคะ แอดมินยังไม่ตอบแอดมินกำลังทยอยตอบค่ะ คนเข้าไปบึบปับมาก ขอเพิ่มคนละแชร์เลย หนึ่งพัน คนตรงนี้นะคะ วันนี้งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้แนวทางแม่นรินนะคะ แตกนะคะ สามตัวตรง สองตัวบน สองตัวล่างนะคะ บุญกุศลที่ลูกได้ทำมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกได้ไปกราบไหว้บูชาและขอพร ขอให้หนุนนำนะคะ โชคลาภบารมีนะคะ ให้กับ เอฟ ซี แม่นริน ลูกจะไม่เอาโชคเข้าตัวจะให้โชคกับ เอฟ ซี นะคะ รอบนี้จะให้โชคจุกๆกับ เอฟ ซี นะคะ ลูกจะไม่เอาโชคเข้าตัวนะคะ ยกโชคยกยกลาภทั้งหมดให้ เอฟ ซี ขอให้แนวทางแม่นรินแตกรัฐบาลไทยงวดนี้จุกๆไปเลยนะคะ ถ้าเป็นไปได้บุญภาวาสนาทรง ขอให้แตกคือจังเล่ามือว่านนี้ ขอให้ตำไทย ขอให้เอาภาษาอีสานเลยขอให้ตำไทยแซ่บคือตำเล่าผู้ใดอยากได้ไปยุลิงด้านล่างทุกคนฟังแม่นรินนะ งวดนี้แม่นรินนะคะ แม้แต่ลอตเตอรี่นะคะ แม่นรินไม่จับ ไม่ซื้อ ไม่เอาโชคเข้าตัวใดๆทั้งนั้นของงวดนี้ หนึ่งพันสามร้อย คนฟังนะ เพราะเจตนาคือวางให้และให้โชคกับ เอฟ ซี ขอให้แนวทางที่แม่นรินวางวันนี้นะคะ และห้อง วี ไอ พี ที่ถูกโฉลกลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะ ทุกคนจ๋าหนุนนำทรัพย์นำโชคนำลาภนำบารมีให้ เอฟ ซี แม่นรินเนตกาแฟไปกันเลย ขอให้ เอฟ ซี แม่นรินน้องเนตแตกปังปังฟาวเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สด ถ้าผู้ใดอยากแคปหน้าจอขอแชร์เพิ่มคนละแชร์ ขอแชร์เพิ่มอีกคนละแชร์เดี๋ยวให้แคปเลยค่ะ ขอแชร์เพิ่มคนละแชร์นะคะ ทุกคนจ๋าขอแชร์เพิ่มคนละแชร์ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เท่านั้นนะคะ แชร์เพิ่มมา แชร์เพิ่มมาคนละหนึ่งแชร์จ้ะ แชร์เพิ่มอีกคนละหนึ่งแชร์นะคะ แม่นรินไม่เอาโชคเข้าตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอฟ ซี เอาไปเลย เอฟ ซี เอาไปเลยนะคะ เอฟ ซี เอาไปเลยนะคะ สื่อกันเอาหาสื่อกันเอาเด้อทุกคนขอเพิ่มคนละหนึ่งแชร์ ขอเพิ่มคนละหนึ่งแชร์สายด่วนมาแล้วค่ะ ทุกคนถ้าทุกคนตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวแม่นรินหรือว่าหน้าเพจ จะเห็นว่าแม่นรินกับอาจารย์น้ำนะคะไหว้และทำบุญบ่อยมากๆไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเหนือล่องใต้ไปกันหมดนะคะ แต่รอบนี้ขอเลย ขอเอาโชคเอาลาภนะคะ ให้ เอฟ ซี แม่นรินไปเลยนะคะ ขอเอาโชคเอาลาภให้ เอฟ ซี แม่นรินไปเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนดูเตรียมแคปนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนดูเตรียมแคปนะคะ ใครพร้อมนะคะ พิมพ์หัวใจรัวๆมาให้นลินหน่อย ไม่เอาไลค์นะคะ ไม่เอาไลค์ ไม่เอาอะไรทั้งนั้น เม้นหัวใจสีแดงให้หน่อยค่ะ เม้นหัวใจสีแดงมาให้หน่อยเร็ว เปิดการมองเห็นทุกคนช่วยกันเม้นพิมพ์หัวใจสีแดงขึ้นมาเลยค่ะ เม้นหัวใจสีแดงขึ้นมานะคะ เม้นหัวใจสีแดงขึ้นมานะคะ ทุกคนจ๋า เม้นหัวใจสีแดงขึ้นมาและรอแอดมินตอบนะคะ ไว้ใจได้แน่นอน เม้นหัวใจสีแดงมารัวๆค่ะ เคลียร์หน้าจอช่วยกันนะคะ ยิ่งเม้นยิ่งเปิดการมองเห็น ยิ่งเม้นยิ่งเปิดการมองเห็นนะจ๊ะพี่จ๋า ยิ่งเม้นยิ่งเปิดการมองเห็นเม้นมารัวๆ เดี๋ยวแม่นรินให้แคปค่ะ ถึง สองพัน ไหมเอ่ย ถึง สองพัน คนไหมจ๊ะ ถึง สองพัน คนไหมคะทุกคนขา ถึง สองพัน ไหมอ่ะ สองพัน แล้วนะคะ เตรียม capture หน้าจอนะคะ รัฐบาลไทยแม่นรินสามตัวนะคะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆนะคะ ทุกคนจ๋า แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยนะคะ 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 ทุกคน รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แม่นรินบารมีมหาเฮงแคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยจ้า แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยนะคะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ทุกคนจ๋า รวยๆเฮงๆปังๆเด้อทั้งสามร้อยคนเด้อ สองพันสามร้อยคน ขอแคปไว้ด้วย แอดมินตอบไวมากนะคะ เฮียยงการันตีให้ ขออนุญาตนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ มา ทุกคนวันนี้ให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกอีหยัง แต่ถาดใดแสดงว่าเป็นโชคเป็นลาภของเฮาเด้อ เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนนะคะ